สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูสมชายนะครับ จะมาแนะนำขั้นตอนในการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนนะครับ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์กันนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบวันที่ 2 มีนาคม 2565 ชั่วโมงที่ 2 นะครับ เวลา 9:30 น.ถึงเวลา 10:30 น.ข้อสอบจะมีทั้งหมด 20 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน รวมคะแนนเต็มนะครับ 20 คะแนน ใช้เวลาในการทำแบบทดสอบนี้ 1 ชั่วโมงนะครับ มาดูคำชี้แจงในการทำแบบทดสอบครั้งนี้กันนะครับนักเรียน 1. ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาท ทับหน้าข้อที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นนะครับ ลงในแบบกระดาษคำตอบที่เตรียมไว้ให้ตามตัวอย่าง เขียนชื่อนามสกุลของนักเรียน ตรงบนหัวกระดาษคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะครับ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ โชคดีในการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนในครั้งนี้ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย